พี่ ผมก็จบไปแล้วพี่ลดตรงศูนย์สลายแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไง
อ่า
ก็ไม่มี monster เขาไม่มี
ก็ใช่ก็จบ
ไหนขอดูการ์ดบนมือหน่อย
แทบไม่มี monster
ไล่ไปดิมีอะไรไล่ไป
<laughs>
ไหนขอดูหน่อยดิเดี๋ยวกูรู้ให้
เออเยอะ
อันนี้ก็ยังคอไม่ได้
ไม่มี monster ไม่มีเลย
อืม
กินไซส์คุณไปแล้วหนึ่งแล้ว
ไม่ไล่เวทมนต์เนี่ย
ไหน
ชาโดเกตถ้าเกิดจะโจมตีก็ต้องจ่าย
มันใช้เจ
พลังนิดหนึ่งหน่วย
ตั้งไว้ตรงนี้
เออ
กูยังไม่จ่ายเลย
แค่นั้น
เซ็ตติดตั้ง
เลยกูอยากจะเล่น
แล้วคุณไม่เปิดบัดดี้ล่ะ
แต่กูเล่นแบบนี้
อืม
เนี่ยมึงพลังวิทย์4ใช่ไหมมึงก็จ่ายพลังวิทย์เอ้ย
นี่นะครับวัยรุ่นบัดดี้ไฟท์
มึงก็จ่าย1 gauge นำ monster size 1กับ ride 2แล้วก็ ride 2
ง่ายๆอย่างวัยรุ่น
เนี่ยมี monster จ่าย1 gauge ไป
จานเก็บไล่อะเอาขึ้นมือไป แค่นั้น
เอาขึ้นมือไปจากนั้น
อืม
คอแม่มไปเลยเดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นมือคอแม่มไปเลย
เอาช่องกลางเลยเหรอ
เออ คอแม่มไปเลย
เดี๋ยวนะมันมังกรดำไม่ใช่ความตาย
หล่นหมดแล้ววัยรุ่น
อะไรอ่ะ
หล่นหมดแล้ว
มันเป็นมังกรเผามังกรดำไม่ใช่ความตาย
อ๋องั้นเอาอันไอตัวนี้ดีกว่า
อืม
อะไรอ่ะ อะไร ถ่ายคลิปถ่ายคลิปทำไมฆ่ามัน
นี่นะครับวัยรุ่นบัดดี้ไฟท์ครับ